พามาชมอาณาจักรรถที่สามเหลี่ยมออโต้นะครับพี่วันนี้ออกรถเพียงแค่ สิบ บาทนะครับแล้วก็มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันเลยนะ วันนี้ผมจะพามาชมสต็อก ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันครับ ครึ่งหนึ่งนะของรถทั้งหมดที่มีอยู่นะครับวันนี้นะฮะโปรโมชั่นของเราเอาแบงค์สิบมาแลกรับส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับแล้วก็ออกคนเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำครับรถทุกคันที่นี่นะครับ ตามที่เห็นเลยฮะรับประกันโครงสร้างทุกคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับไมค์ครับรับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนด้วยนะครับและลูกค้าบางคนเนาะก็ไม่สะดวกนะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาใช่ไหมผมมีเจ้าที่นะครับเซ็นเอกสารเอกสารถึงหน้าบ้านด้วยนะครับไม่สะดวกมารับนะฮะ ส่งสไลด์ถึงหน้าบ้านด้วยเอกสารครบวันเดียวนั่งรอรับรถได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมรถเก๋งก่อนละกันรถเก๋งค่อยไล่ไปเจ็ดที่นั่งรถไล่ไปกระบะนะครับวันนี้ผมจะพามาชมรถคร่าวๆเบื้องต้นก่อนละกันครับนี่ฮะ ออกใหม่นะครับพี่ราคานี้พี่ได้แค่ตัวเริ่มต้นแต่มาหาผมวันนี้ได้ตัวท็อปนะครับกับตัวนี้เลย Honda Jazz นะครับเป็น หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ปี สองพันยี่สิบ นะอันนี้เป็นโฉมล่าสุดก่อนที่จะเลิกผลิตไปนะครับ Honda Jazz เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ผ่านไปกี่ปีก็เป็นรถยอดนิยมนะครับ เครื่องแรงขับดีนะครับแล้วก็ข้างในกว้างนะครับวัยรุ่นหานิยมนะครับราคาไม่เคยตกนะราคาคันนี้เลขไมล์เป็นแค่ สี่หมื่น เองนะครับรับประกันโครงสร้างเหมือนทุกคันนะครับนี่ได้ตัวท็อปไปขับนะครับออกใหม่ แปดแสนกว่าบาทนะครับย้ำนะวันนี้ผมมาจับโปรห้าลดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออกรถไปแค่ สิบ บาทด้วยนะครับคันนี้ออกใหม่ แปดแสนกว่าบาทมาหาผมวันนี้ครับในไลฟ์สดเอ้ยในคลิปนี้นะก็ได้ราคาเพียงแค่เหลือ สี่แสนกว่าบาทผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าตลอดสัญญา สิบ บาทจบนะครับคันต่อมาครับนี่โอ้อันนี้รอผลและไปคันใหม่ <laughs> มานะครับตัวท็อปอีกสักหนึ่งคันครับอันนี้เป็น Honda City อาร์ เอส หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับโฉมนี้จะเริ่มประมาณปี ยี่สิบ ขึ้นมานะครับก็จะมีให้เลือกเลยปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ผมมีหมดเลยนะครับมีให้เลือกหลายสีด้วยอันนี้เป็นตัวโชว์ให้ดูเบื้องต้นก่อนละกันนะครับราคาเริ่มต้นประมาณ ห้าแสนกว่าบาทนะถ้าเป็นตัวท็อปออกใหม่ประมาณ เจ็ดแสนกว่าบาทนะนะครับวันนี้นะรถผ่านไปแค่ปีเดียวครับเหลือเพียงแค่ ห้าแสนกว่าบาทนะครับก็จัดไปออกรถสิบ บาทไม่ต้องดาวเป็นแสนนะถ้าตัวนี้ออกใหม่นะครับพี่ดาวแสนกว่าบาทและยังผ่อนเป็นหมื่นอยู่นะครับแต่มาหาผมนี้ไม่ต้องดาวเป็นแสนครับผ่อนหลักพันด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวสี่ประตูครับถ้าตัวห้าประตูก็แฮชแบ็กตัวนี้ครับสีเทาลัมโบ อาร์ เอส เหมือนกันนะครับชอบตัวไหนสกิดมาได้ครับพี่อ่ะ Vios ครับ สองแสนกว่าบาทผ่อนประมาณ สี่ห้าพัน ตลอดสัญญาด้วยนะครับและได้ตัว ที อาร์ ดี Sport ไปด้วยอันนี้คือตัวท็อปของรุ่นนะฮะนี่ครับสเกิร์ตรอบคันมีมาให้ครบนะครับตัวนี้ออกใหม่ประมาณ เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับได้เกียร์โต้ไปขับแต่มาหาผมวันนี้ได้ ที อาร์ ดี Sport ในราคาเพียงแค่ สองแสนกว่าบาทครับและผ่อน สี่ห้าพัน ตลอดสัญญาด้วยนะครับอ่ะมาต่ออ่ะ Mazda สองครับเครื่องดีเซลตัวนี้ออกใหม่ เจ็ดแสนกว่าบาทเหมือนกันครับเป็นตัวท็อปนะเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ถ้าเป็นดีเซล ถ้าเป็นเบนซินก็ หนึ่งจุดสาม นะครับ อันนี้ปี สองพันสิบแปด ออกไป เจ็ดแสนกว่าบาทนะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เหลือเพียงแค่ สี่แสนกว่าบาท และลูกค้านำแบงค์สิบมาแลกรับส่วนลดนะพี่นะ ก็จะเหลือเพียงแค่ สามแสนกว่าบาทครับ จบเพียงแค่ สิบ บาทครับ ไม่ต้องค้ำนะฮะ ออกคนเดียวได้เลยนะครับ Mazda นะครับ ขึ้นชื่อว่า ออปชั่นเด็ดนะครับ แต่เปิดข้างในไม่ได้ พี่แคปหน้าจอได้ทักบ้านเขียวเข้ามาครับ แอท สองสองสอง เอ หรือโทรมาเลย ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง หก นะครับ มาต่อฮะ นี่เครื่องเบนซิน เมื่อกี้ดีเซลใช่ไหม อันนี้เครื่องเบนซินครับพี่นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสาม ปี สิบแปด เหมือนกัน ราคาเหลือเพียงแค่ สามแสนกว่าบาทเหมือนกันครับ ผ่อนประมาณ ห้าหก พันตลอดสัญญานะครับ เป็นตัว Skyactiv เนี่ย ตัวสวยๆเลยนะครับ มีกล้องถอย เซ็นเซอร์ สี่ จุด สเกิร์ตรอบคันนะครับ สวยๆ ออปชั่นเต็มอยู่แล้ว Mazda ขึ้นชื่อเรื่องออปชั่นอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือชุดเดิมโรงงาน ขยับมาฝั่งนี้ครับ นี่ฮะ ชุดแต่งจัดทรงให้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ จัดทรงลงแม็กให้ ลูกค้าแค่กดหัวใจเข้ามา กดไลค์ กดแชร์ออกไปนะครับ ก็จะได้ชุดแต่งแบบนี้ไป มีให้เลือกหลายสีครับพี่ อย่างที่บอก ชอบสีแดงก็มี สีดำก็มี สีเทา สีขาว มีหมดทุกสีครับ ย้ำนะครับ รับประกันโครงสร้างทุกคัน เซ็นเซอร์ สี่ จุด กล้องถอยมีมาให้ครบเลยนะครับ หรือชอบรถยุโรปไหมพี่นะครับ แบบ อาออกใหม่เท่าไหร่ตัวนั้นตัวนี้ สอง ล้านกว่า สาม ล้านนะ วันนี้ครับ ไม่ถึงล้านนะครับพี่ พี่ซื้อเบนซ์ในราคาไม่ถึงล้านครับ แปดแสนกว่าบาทนะครับ และไม่ต้องดาว สามสี่ แสนผมย้ำก่อนนะ พี่ออกเบนซ์เนี่ยพี่ดาว สามสี่ แสนขั้นต่ำนะพี่นะ วันนี้ สิบ บาทจบนะครับ พี่ได้ขับเบนซ์เพียงแค่ออกรถ สิบ บาทนะครับผ่อนประมาณหมื่นกลางๆครับ ตัวนี้ครับแค่ สิบ บาทจบนะครับ ได้ไป บี เอ็ม นะครับ สามสิบสอง ดี นะครับ ก็คือซีรีส์สามนั่นเอง ออกใหม่ประมาณสองล้านไปปลายๆเกือบๆสามล้าน นะครับสองอาตีไปเลย สาม ล้านเลยกันตัวเลขกลมๆนะ วันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่ เหลือล้านห้า เหมือนเดิม สิบ บาทจบครับ ไม่ต้องดาว สี่ห้าแสนครับ ซีรีส์สามนะ พี่ออกรถเพียงแค่ สิบ บาทได้เลยนี่ครับ สวยๆเลยรับประกันโครงสร้าง บางคน โอ๊ย รถทำไมถูกจังเลย มีปัญหาหรือเปล่านะครับ ไม่ฮะ ผมรับประกันให้ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับใหม่แน่นอนนะครับ และต่อมาฮะ รถยุโรปรัวๆครับมินิคูเปอร์ออกใหม่ สอง ล้านนะ วันนี้เหลือราคาไม่ถึงล้านครับ เหลือประมาณ ตัวนี้เหลือประมาณแปดแสนกว่าบาท ได้นะครับ พี่ สิบ บาทจบนะครับ รถไซส์นี้ออกรถ สิบ บาทจบนะครับ เอาผาดครับ ออกใหม่ สี่ ล้าน เหลือ สอง ล้านกว่าบาทนะครับ มาเจนตี้ครับพี่ออกใหม่เท่าไหร่ สอง ล้านกว่าบาทนะครับ วันนี้เหลือล้านกว่าบาท อ่ะ จัดไปครับ เอาตัวไหนอะ ซี อาร์ วี ไหมเอ้ย เอช อาร์ วี นะครับ ตัวนี้ออกใหม่ล้านกว่าบาท ล้านกว่าเหมือนกันครับ วันนี้เหลือ ห้าแสนกว่าบาทครับ จัดไป สวยๆ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ไหมเอารัวๆนะ ผมไปเร็วเลยนะ คลิปนี้นะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ครับพี่ออกใหม่ล้านสองนะครับ วันนี้เหลือเท่าไหร่หกแสนกว่าบาทเอาไปยาว หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส นะตัวนี้ออกไปล้านสองเหมือนกันครับวันนี้ราคาเหลือ แปดแสนกว่าบาทนะครับและลูกค้าเอาแบงค์สิบมาเหลือ เจ็ดแสนกว่าบาทเป็นไง โคตรคุ้มนะครับได้ตัวท็อปไปขับด้วยนะครับนี่ฮะออปชั่นเต็มๆเลยนะครับเป็นสีขาวมุกเป็นตัวท็อปสุดนะครับกล้องรอบคันเซ็นเซอร์มีไม่ให้ครบซันรูฟนะครับรับประกันโครงสร้างทุกคันนะครับรับประกันหลังการขายทุกคันด้วยนะครับอ่ะยาวๆก็พี่นะไปโซนกระบะกันบ้างดีกว่านะครับเมื่อกี้เก๋งแล้วใช่ไหม มารถครอบครัว เอส ยู วี แล้วนะครับก็ ไปฝั่งกระบะบ้างดีกว่านะครับนี่เลยตัวแรกครับสี่ประตู X Series นะครับตัวนี้ออกใหม่ แปดแสนกว่าบาทนะครับแปดต้นๆกลางๆนะครับประมาณนี้มาหาผมวันนี้ครับไม่ต้องดาวเป็นแสนนะครับพี่ผ่อนประมาณ เก้าพัน ถึงหมื่นหน่อยๆนะครับออกรถสิบบาทนะย้ำนะ X Series นะครับได้ตัวท็อปไปขับด้วยอันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เลขไมล์ประมาณหมื่นกว่านะครับสวยมากตัวนี้เหลือประมาณ ห้าแสนกว่าบาทนะครับ ประมาณนี้ ห้าแสนปลายๆนะครับก็ได้ไปราคาเน็ตอะไรผมให้ในคลิปนี้เท่านั้นนะพี่นะห้าเก้าเก้าปกติราคามันตั้งขาย เจ็ดแสนกว่าบาทลด หนึ่งแสน เหลือ หกแสนกว่าบาทนะวันนี้นะครับเหลือห้าเก้าเก้าเน็ตสุดเลยราคาในไลฟ์สดเอ้ยในคลิปนี้นะครับย้ำนะครับถ้าใครชอบแคปหน้าจอมาผมมีสีขาว สีดำสีเทาเรมโบ มีให้เลือกนะครับได้จัดมานะฮะเอากระบะแคบไปครับพี่นะครับล้อเดิมไม่ชอบไม่เป็นไรครับผมจัดทรงใส่แม็กเวลให้นะตัวนี้เป็นตัวหน้าใหม่ครับหน้าหมูป่านะครับตัวนี้ก็ปี สองหนึ่งสองสอง นะครับสวยงามนะครับใครชอบคันนี้ครับอย่าลืมแคปหน้าจอและสกิดมา แอท สองสองสอง เอ นะครับเอางี้ดีกว่าพี่ถ้าพาดูโอ้โหไม่รู้จะหมดตอนไหนเลยนะครับรถของเรามีให้เลือกมากกว่าห้าร้อยคันตอนนี้อยู่ที่สาขาใหญ่ที่สาขาขอนแก่นนะครับใครอยากดูเพิ่มเติมอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นแบงค์สิบนะครับนำมาแลกรับส่วนลด หนึ่งแสน บาทออกรถเพียงแค่สิบบาทนะครับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ออกคนเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะครับใครชอบคันไหนหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมโทรมาเลยศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง หกนะครับหรือใช้แอดบ้านเขียวเข้ามานะครับทักเข้ามาเลยแอดสองสองสอง เอ นะครับวันนี้ผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ ลาไปก่อนกับพี่เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ